สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนน้องทุกทุกคนเด้อครับวันนี้ผม TUTA Farm นะครับสีพาพี่น้อง มาเบิ่งนะครับบรรยากาศช่วงเที่ยงเที่ยงๆนะครับพี่เฮาได้ตัดหญ้านะครับมาให้งัวกินนะครับ ผมสีพาพี่น้องนะครับ มาเบิ่งว่างัวนะครับ มีการกินหญ้าของเฮาดีบ่นะครับ แล้วก็จะพาพี่น้องนะครับย่างไปเบิ่งอ่ารอบๆฟาร์มเฮานะครับว่าฟาร์มเฮาอ่าให้งัวกินจั่งใดนะครับเฮาก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าเฮาเป็นฟาร์มบ้านๆเป็นคอกบ้านๆนะครับที่พยายามพัฒนาตัวงัวนะครับให้มันมีโครงสร้างค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับอ่าพยายามที่จะหาข้อมูลนะครับ ศึกษาข้อมูลแล้วก็จะพยายามถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอให้กับพี่น้องได้เบิ่งนะครับ ศึกษาเรียนรู้ไปนะครับผม อันนี้ครับเป็นอ่างัวตัวหน้าพี่น้องนะครับ เป็นงัว เอฟ หนึ่ง ทั้งหมดนะครับผมเป็นงัว เอฟ หนึ่ง ตอนนี้โตนี่นะครับนี่ครับสถานะตั้งท้องนะครับผมก็รอรุ่นคันเป็นตัวแม่ก็น่าจะอ่าเป็น เอฟ สอง แต่ว่าเราก็ต้องบอกก่อนว่าเราบ่ได้ตีเบอร์หรือจดเบอร์นะครับเราเลี้ยงโดยธรรมชาตินะครับผมอ่านี่ครับอ่างัวก็มีการกินหญ้าค่อนข้างที่จะดีนะครับผมแล้วก็ร่างกายค่อนข้างที่จะแข็งแรงอ้วนท้วนสมบูรณ์นะครับ สมส่วนตามวัยนะครับผมอ่าเดี๋ยวสิพาพี่น้องนะครับย่างไปเบิ่งนะครับว่าอ่างัวมันกินหญ้าดีบ่มันเป็นจั่งใดนะครับ ก็จะถ่ายทำให้กับพี่น้องได้เบิ่งนะครับ แล้วก็ติดตามอ่านี่ครับอ่างัวก็มีการกินหญ้าค่อนข้างที่จะดีนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะอ่าย่างไปถ่ายพ่อพันธุ์คุมฝูงที่เราใช้ในการผสมนะครับ ในอ่าฟาร์มของเราในของเราแล้วก็ในบริเวณข้างเคียงนะครับก็จะเป็นตัวนี้นะครับ จริงๆแล้วเรามีสองตัวนะครับ ตัวนี้ก็เป็นงัวบราห์มันเลือดร้อยนะครับ ที่เราใช้ในการผสมพันธุ์นะครับอ่าเป็นงัวที่เราเลี้ยงโดยใช้หญ้าเป็นหลักนะครับเราก็เห็นโครงสร้างของงัวที่แท้จริงนะครับผมอ่านี่ครับโดยที่บ่ได้ผ่านหัวอาหารหรืออาหารข้นนะครับ ให้มันมีเนื้อหนังที่ที่หนาที่ใหญ่นะครับเราก็จะเลี้ยงงัวโดยใช้หญ้าร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับเราก็จะเห็นโครงสร้างของงัวลูกลูกที่อ่าผสมกับงัวตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นลักษณะคือจั่งพ่อคือจั่งแม่นะครับ ค่อนข้างที่จะสูงนะครับบ่ได้อ่าหลอกนะครับ เพราะว่าบางตัวนะครับคันสมมุติว่าเราเอาไปผสมนะครับเอ่อพ่อนะครับค่อนข้างที่จะใหญ่หนาตันนะครับ แต่ว่าลูกออกมาคือตัวน้อย เพราะว่าอ่าการที่งัวสิหนาสิใหญ่สิตันนั้นมันขึ้นอยู่กับหลายหลายปัจจัยหนึ่งคือพันธุกรรมสองคือเราให้อาหารหรืออาหารข้นที่มัน มันอ่าหลายแล้วก็ ฮะเมื่อเราให้มันหลายนะครับอ่าสิ่งเหล่านั้นนะครับ อาหารเหล่านั้นก็จะไปสร้างกล้ามเนื้อให้มันใหญ่ขึ้นนะครับ อ่านี่ครับ เพราะนั้นแล้วนะครับเราก็เลยอยากจะเห็นพันธุกรรมที่แท้จริงของงัวนะครับเราก็เลยใส่หัวใส่อ่าหญ้านะครับ ในการเลี้ยงงัวเป็นหลักนะครับ เพื่อที่จะให้เห็นโครงสร้าง ของงัวเลยนะครับ ว่ามันก็จะประมาณนี้นะครับ ลูกออกมาก็จะบ่ลื่นพ่อลื่นแม่หลายนะครับ อ่านี่ครับ อ่าเป็นงัวประมาณเลือดร้อยนะครับที่ อ่าแถวละแวกบ้านหนองเม็กตำบลขอนยูงอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีนะครับ ที่มีการอ่าผสมนะครับแถวๆนี้คันงัวของพี่น้องเป็นสัตว์นะครับ ที่อยากจะผสมนะครับก็สามารถติดต่อได้นะครับ เดี๋ยวผมจะถิ่มช่องทางการติดต่อไปใต้คลิปนี้นะครับผม โอเคครับ คลิปนี้ก็พอแค่นี้กันนะครับถ้าพี่น้องถึงใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับTUTA Farm เด้อครับขอบคุณครับ